สงกรานต์เคลื่อนไหวแล้วโชว์หวานสาวแมทภีรนีย์สยบข่าวดราม่าว่าเลิกกันค่ะ หัวใจกำลัง in love หนักมากค่ะสำหรับคู่นางเอกสาวแมทภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์หลังจากเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการ ดูเหมือนว่าทางคู่เขาจะมีทริปกระชับรักกันอยู่บ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้อินสตาแกรมของสาวแมทเองโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นค่ะว่า คิดถึงเวลาที่ไปเที่ยวคนเดียว บินคนเดียว เดินคนเดียว ทานข้าวคนเดียว ให้ feel เหมือนที่ Emily in Paris งานนี้ทำให้แฟนๆเห็นแล้วห่วงว่าสาวแมทและสงกรานต์นั้นมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ถึงได้โพสต์แคปชั่นแบบนี้มาค่ะ ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ออกมาเคลื่อนไหวสยบดราม่าได้อัพคลิปในสตอรี่ไอจีซึ่งมีแฟนสาวอย่างแมทภีรนีย์นางค้างค้าขณะกำลังทานอาหารดินเนอร์ มีเพื่อนสาวอย่างแต้วณฐพรเตมีรักร่วมนั่งโต๊ะด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งคู่นั้น ความรักยังคงหวานเหมือนเดิมค่ะ